สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมพามาแนะแนวสนาม Zolder นะครับ เดี๋ยวเรา ผมเริ่มเริ่มเริ่มวิ่งไปก่อนหนึ่งรอบนะ ตอนนี้อยู่ที่ chicane สุดท้าย สนามนี้ก็ ถือว่า ยากอยู่เหมือนกันนะ ถ้าใครไม่ไม่ไม่เคยวิ่งเลยนี่คือ จะยากเลย ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมวิ่งไปก่อนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวมาสโลว์คุยกัน ว่าตรงไหนอะไรยังไง เนี่ยแถวเนี้ยจะยาก ใช่ครบรอบแล้ว อีกชิเคนข้างหน้านี่ก็ครบรอบแล้วครับ สนามนี้มันจะมีชิเคนอยู่สามที่ อืมมา เดี๋ยวเรา กลับมาที่ พิทแล้วก็ ไปที่ replay ฮะ อ๋ออันนี้ผมวิ่งมา เอ๊ะผมวนไปรอบหนึ่งแล้วยังวะ <laughs> อ่านี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ผมทำสดๆนะไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรนะขี้เกียจ อันนี้เริ่มวนก่อนนะ เดี๋ยวไปเริ่ม เริ่มกันที่อ่า โค้งแรก โค้งแรก เราต้องมันเป็นโค้งหนึ่งเป็นโค้งซ้าย ชิดขวามาสุดกำแพงเลยฮะ ชิดมาสุดกำแพงเลย จุดเบรกคือตรงจ้ำนี้ จ้ำนี้ ถ้ามองไปทางข้างซ้ายก็คือไอ้ตรง ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวหนังสือชุดนี้อะฮะ ส่วนป้ายนั้น น่าจะอืมไกลไกลไปหรือเปล่า ป้ายนั้นน่าจะไกลไปหรือเปล่า โอ้ถ้านับป้ายคงงงอะครับมันเยอะจัด ดูดิ <laughs> เป็นแผงเลย แล้วก็สังเกตเอาละกัน พอเริ่ม พอเริ่มรอยดำๆเนี่ยครับพอเริ่มมีรอยดำๆมันจะมีจ้ำ สีเข้มๆเนี่ยมันมีจ้ำสีเข้มๆอยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้เป็นเบรกแบบเต็มน้ำหนักเลย ก็ถ้าถ้าถ้าจะดูไอ้ไอ้ไอ้ตัวหนังสือข้างกำแพงนี่ก็ต้องนับถอยหลังมาเนี่ย ชุดที่สามย้อนมาก็สังเกตง่ายนะ มันเป็น ตัวเดียวๆก่อนไปเป็นตัวคู่ มีเซตแบบเป็นคู่อยู่มีเซตเดียว ก็เบรกตรงนี้ครับ ตั้มเข้มๆแล้วก็ลดเกียร์อ่าเดี๋ยวผมเปิด Toggle ซี ดี ผมลดลงเกียร์สามแต่มันจะรู้สึกแผ่วๆอ่ะ ถ้ามันฝืนธรรมชาติใครก็เกียร์สองก็ได้ถ้ารู้สึกว่าแบบ อุ้ยรอบมันไม่ได้ ก็ก็ลงเกียร์สองก็ได้ค่อยๆลงไปทีละขั้นทีละขั้นไม่ไม่ต้องแบบพรวดพรวดพรวดนะค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆดูรอบมันไปแล้วค่อยไล่ลงไป เพราะว่า เบรกเสร็จแล้วผมก็จะยกเลยไง เนี่ยผมเบรกละเต็มร้อยตรงนี้ แล้วก็ ค่อยลดเกียร์สี่ เข้าไปสาม แล้วเนี่ย พอเราเริ่มเลี้ยวเข้ามาใช่ไหมตรงตรงจุดเมื่อกี้เนี่ย มันมันจะเริ่มเลี้ยวน่าจะสักตรงอีป้ายนี้แหละ เริ่มเริ่มเลี้ยวละ เลี้ยวเข้าไปตรงมุมซ้ายนี่ฮะ มันคือจุดเอเปก ลงเกียร์สาม เราเหยียบเข้าไปได้นะเหยียบได้ รถใครไม่เด้งเหยียบเข้าไปเลย แล้วก็ ก็ตีวงออกไปมันจะเป็นวงเลี้ยวเดียววงเลี้ยวเดียวเลยเลี้ยวเข้าไป จากจุดเริ่มเลี้ยวเข้ามาทางนี้ แล้วมันจะบานออกมาทางนี้ครับ ปล่อยรถออกไป บานออกมา แล้วก็ดึงรถกลับไปซ้ายครับ พอข้ามป้ายพีเรลลี่ไปได้นิดนึงอ่ะ น่าจะสัก น่าจะสักที่จริงมันมีจุดให้สังเกตแหละ แต่ว่ามองด้วยมุมนี้คือมันไม่เห็น ไอ้จุดที่ผมเคยมองอะนะ เออมันหายไปว่ะ <laughs> มันไม่เห็นเลย คิดว่า ต้องกะกันแล้วแหละ อ่าแถวๆตรงนี้ เลยป้ายพีเรลลี่มาได้สัก น่าจะแบ่งครึ่งหนึ่งอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะมันไม่มีจุดให้สังเกตง่ายๆ เนี่ยเริ่มเบรกแล้ว แค่เริ่ม น้ำหนักยังไม่เต็ม หน้าเบรกเสร็จแล้วก็จุด คงต้อง แบ่งครึ่งหนึ่งอ่ะผมคิดว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาจุดเบรกให้ ให้ดูชัดๆดีกว่า ว่ามันคืออะไรกันแน่ ป้ายพีเรลลี่ ระหว่างป้าย หรือว่าตรงนี้นะเนี่ย ถ้าสังเกตง่ายๆอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงตรงนี้ป่ะ เราจะเริ่มเบรก ตรงเส้นพิษออกมาเนี่ย มันจะมีเส้นเลนพิษออกมาใช่ไหม มีปื๊ดออกมาปั๊บแล้วมาหัก เป็นเป็นแนวเดียวกับแทร็ก คิดว่าใช่แล้ว เลยนิดนึงเลยนิดนึง <laughs> บอกไม่ถูกกัน แล้วก็ลดลงมาเกียร์สามค่อยๆเลี้ยวมาค่อยๆเลี้ยวมา นี่จุด apex มันอยู่ตรงนี้ครับเห็นคราบดำๆที่ที่พื้นที่ curb ไหม เนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย แล้วรถมันก็จะวนแบบลอยๆตรงเนี้ยก็ต้องต้องค่อยใจเย็นๆใจเย็นๆดูท่าทีรถให้ดีก่อน แล้วก็ ค่อยๆ อ่ากรอคันเร่งนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยถ้าถ้าทรงรถมันไม่ยังไม่ค่อยดียังไม่พร้อมอะไรเงี้ยค่อยๆใจเย็นๆนะแล้วก็เร่งไปครับแล้วก็มีจุด apex อยู่ตรงนี้อีกที่หนึ่ง แล้วก็ไปข้างตรงนี้ ดูตามรอยเลอะของถนนไปครับ ตรงนี้เราก็จะเบรกกันเนี่ยแหละ ตรงเนี้ยตรงตรงตรงทางเดินเนี่ยครับ มันจะตรงกับ จุดเริ่มต้นของ คราบเลอะๆนี่พอดี ไปเลยครับ เบรกอืดเบา เอาผมไม่ลดเกียร์นะจะเกียร์สามก็ได้จุด apex ก็อยู่ตรงนี้ อ่าดูจุด apex ก็อยู่ตรงนี้ครับ ง่ายปึ๊บเดี๋ยวเข้ามาจุด apex อยู่ตรงนี้ ค่อยไปเบาไปแล้วก็บานออกซ้ายไป จุด apex อยู่ตรงนี้ ต่อไปเป็น chicane ปึ๊บ แล้วชิดขวามาครับ อ๋อ นี่ถึงตรงนี้ป้ายร้อย ผมอ่ะ พอรถเข้าป้ายร้อยไปปุ๊บผมก็เบรก คือป้ายร้อยอยู่งี้ใช่ไหมรถ รถวิ่งเข้ามา พอพอท้ายพ้นปั๊บผมก็เบรก เนี่ยเห็นไหม ท้ายพ้นปั๊บผมก็เบรกเลย ต่อไป ท้ายพ้นเบรกปืนบื้อบื้อ ลงเกียร์สอง เริ่มเลี้ยวตรงนี้เริ่มเลี้ยวตรงนี้ตรงปลายปลายกำแพงนี้ สีแดงนี่ครับ แล้วก็เอาล้อซ้ายเหยียบขึ้นไป คือตรงนี้มันจะกระเด้งกระเด้งหน่อย อย่าเหยียบเข้าไปลึก <laughs> ถ้าถ้ารถใครไม่เด้งเหยียบเข้าไปเลยครับคอมไปเลย ล้อซ้ายคอมเหยียบเข้าข้างในตรงนี้ไปเลยถ้ารถใครไม่เด้งนะ แต่รถผมมาเด้งผมพยายามเหยียบน้อยพอเลี้ยวเข้ามาได้ก็จะเอาล้อขวาไปเหยียบตรง curve นี่ทีนึง นะ แล้วก็ใจเย็นไว้ถ้าเร่งแรงมันอาจจะแบบ ตกทรายแถวเนี้ย ไม่ไม่รถหมุนก็ตกทรายตรงเนี้ย <laughs> ต้องคอยระวังไม่ต้องรีบเลยครับขับอีรถเนี่ยไม่ต้องรีบ รอทรงรถให้แบบพร้อมไปก่อนแล้วเราเราค่อยซัด มาถึงตรงนี้เราเบรกไหน ปกติผมจะให้สังเกตว่า ว่าไอ้ตรงสีดำ ไอ้ตรงสีดำนี่คือจุดเบรกใช่ไหม แต่ โค้งนี้จะไม่ <laughs> จะมีการยกเว้น โค้งนี้จะเป็นแบบท้ายรถพ้นขอบดำของตรงนี้ไปแล้วเบรก เนี่ย พ้นขอบดำตรงเนี้ยก็มันจะสิ้นสิ้นสุดไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้พอดีมันมันจะมีไอ้ เนี่ยเนี่ย มีไอ้หินหิน อะไรสักๆเนี่ย <laughs> เป็น curve ที่ไม่มีสีอ่ะ สุดพอดี คือท้ายพ้นปุ๊บก็เบรกครับ ท้ายพ้นปุ๊บเห็นไหมเบรกแล้ว แล้วเราก็ค่อยๆไปชิดซ้ายไปครับ ยึดไว้ เนี่ยเริ่มเบรกแล้วผมเบรกไปแปดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว มาถึงนี่เลยครับเอารถชิดริมมาตรงนี้เลย รถชิดริมมาว้า แล้วเราเลี้ยวไง เราเลี้ยวด้วยเอาล้อขวาครับ เอาล้อขวาลุยลงไปตรงนี้เลยครับ หรือลงไปทั้งคันก็ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาก็ได้แต่ว่าล้อซ้ายจะต้องอยู่บนเส้นขาวนี้อย่าหลุดออกไปข้างนอก เนี่ย เนี่ยผมจะอยู่บนเส้นขาวอยู่ ข้างนี้ก็เหมือนกันก็ลุยเข้าไปเหมือนกัน แล้วก็ มันได้แค่ เอาล้อซ้ายเนี่ยเหยียบไปบนไอ้ลอนๆเนี่ย ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ไอ้ curve ไส้กรอกอ่ะ เหยียบลงไปครับ เหยียบลงไปเลยฟู ลุยลุยเข้าไปนี่ก็เหยียบเข้าไปปุ๊บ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 เข้าไป เนี่ยมันเข้าได้ลึกขนาดนี้เลยนะ ออกออกคือรถออกไปนอกเส้นขาวเลยอะแต่มัน ไม่ไม่โดนทำโทษ ข้างนี้ไม่แน่ใจนะ ข้างนี้ก็เหยียบได้ เนี่ยส่วนข้างนี้ลุยได้ถึง ล้อซ้ายเหยียบอันนี้เข้าไปทั้งอัน แล้วก็ออกมาครับ แล้วก็ชี้ที่จริงอันนี้ออกมาแรงไปหน่อย แล้วเราก็มาเข้าไอเปกนี้เหยียบไปบน curve เลยครับ ก็เร่งไปครับใจเย็นเร่งไป ค่อยๆเร่งไป จนมาถึงตรงนี้เราวิ่งมาให้ล้อให้ล้อซ้ายออกมา วิ่งบน curve เลยครับ แล้วพอถึงสุดเนี้ยก็เลี้ยวออกไป รถใครทรงตัวดีไม่ดี สามารถ เหยียบคันเร่งแบบ เต็มไปเลยโดยไม่ปล่อยก็เหยียบไปเลยครับ ส่วนรถใครไม่อำนวยก็ยกสักหน่อย เพื่อความปลอดภัย แล้วเราก็เริ่มเลี้ยวไปครับ จุดเอเปกของโค้งนี้อยู่ตรงนี้ โค้งนี้จะยาก เวลาเลี้ยวขึ้นไปอ่ะ มันจะแบบ มันพอดีคันรถมากเลยทั้งตอนเราเริ่มเลี้ยวเลี้ยวเข้ามาแล้วแล้วก็ตอนจะออก เนี่ยตรงนี้คือ ตรงเนี้ย เขียวๆลอนๆเนี่ย ตรงเนี้ย คือจุดเอเปกนะครับเราก็ลอยรถออกไป ออกมาตรงนี้ แล้วเราก็จะชิดซ้ายไปเรื่อยแล้วคราวนี้ พยายามอย่าให้ตกถนนนะ สนามนี้มันแคบคล้ายๆกับแบรนด์แฮชอะ หลุดออกไปก็ถลายหญ้า ข้างหน้าก็เบรกตรงนั้นครับนี่ เบรกตรง คราบดำ ปึ๊บ แล้วก็ลดเกียร์ลงไป ลดลงไปเรื่อยๆสาม สอง หนึ่ง เลี้ยวเข้ามาวืบ ตรงนี้เป็นจุดเอเปกครับ ที่จริงขยับมาอีกนิดนึง ก่อนก่อนอีจุดเขียวเนี่ย จะเข้าจุดเขียวนี่เลยก็ได้เราต้องอ้อมรถอีกนิดนึงเพื่อที่ เวลาเลี้ยวมันจะได้ไม่ต้องไปเสียวตอนขาออก เนี่ยผมเข้าตรงนี้ฮะ มาละปึ๊บแล้วก็เราก็เราก็เลี้ยวต่อไปอีก เลี้ยวต่อไป เนี่ย ออกมาลุย curve อันนี้ได้ครับ ออกมาลุยเลย เหยียบไป ทางหน้าเป็น chicane สุดท้ายนะฮะ เข้า เข้าป้ายร้อยไปแล้วเบรก ใช่ป่ะวะ คือผมเข้าไปในนี่ก่อนอ่ะ คือท้ายรถ ท้ายรถ พ้นไอ้คราบดำอ่ะผมก็เบรก รถจะเข้าไปในคราบดำ วึบแล้วก็เบรก เบรกแล้วก็ เบรกลากเข้าไปเลยครับ จนกว่าเราจะเลี้ยว จะเริ่มเลี้ยวเนี่ยประมาณ เริ่มเลี้ยวสักประมาณตรงเนี้ย ตรงไอ้เขียวเนี่ยเริ่มเริ่มต้นเขียวอะ เราก็ หาเกียร์ที่เหมาะสม ว่าเลี้ยวแล้วเราก็ เหมือนตรง chicane นั้นเลย เราเอาล้อซ้ายลุยขึ้นไปบนนี้ ขึ้นไปบน curve ไส้กรอก ปึ๊บ เข้าไปปึ๊บ ข้างขวาเหมือนกัน แบบ chicane นู้นเลยที่บอกอะ <laughs> ลุย curve ไส้กรอกไปล้อขวา แล้วก็ใจเย็นแล้วก็ลอยรถออกมาอย่างนี้ แล้วก็ดึงรถเข้าขวาไป แล้วก็ไปเบรกตรงนั้นนะ เนี่ยตรงจ้ำเนี่ย มีครบรอบแล้วครับ อ๋อคราวนี้มาดูเร็วๆดูเร็วๆ เดี๋ยวเรามาดูเร็วๆกัน เมื่อกี้ก่อนจะ record ผมวนก่อนเนี่ยรอบหนึ่งเอารถมาตั้งตรงนี้ เอาซ้ายเหยียบขวาเหยียบ รถออกมาขวาเฮ้ยรถออกมาซ้าย ดึงรถกลับไปขวาเพื่อจะไปเข้าโค้งหนึ่งที่เป็นโค้งซ้าย เบรกจ้ำเข้มๆ บึ้ม ลงสองเกียร์ลุยซ้ายเข้าไปออกมาขวาเหยียบ curve ได้ ดึงกลับไปซ้าย เบรก ลงหนึ่งเกียร์เข้าชิด apex ชิด curve รถลอยมาทางนี้ มี apex ตรงนี้อันหนึ่งอันทางนี้หนึ่งอัน ถึงตรงนี้เบรก ตรงนี้คือ apex อ่าเบาๆเข้ามาตรงนี้คือ apex ต่อไป chicane ที่หนึ่ง เข้าปลายร้อยไปแล้วเบรก เลี้ยวตรงนี้ อืม ทีนี้เราก็เลาะซ้ายมาครับ ข้างหน้าเป็น chicane ขวาซ้าย คนในนี่เบรก เอาขวาลุย เอาซ้ายลุย เลี้ยวออกมา เลี้ยวขวา ที่ซ้ายสุดนี่เลี้ยวนี่ apex ล้อซ้ายไปครับข้างหน้าโค้งขวา ถึงคราบดำเบรก มันจะตรงกับป้ายอะไรไม่รู้ว่าป้ายร้อยมั้ง น่ากลับมาครบละ สนามนี้สั้น วิ่งประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง เข้าร้อยเบรกเฮ้ยเข้าดำดำ <laughs> ซ้ายลุยขวาลุย จบครับเรียบร้อย ใครยังไม่คุ้นสนาม ก็ใจเย็นๆก่อนครับ ค่อยๆวิ่งไป เดี๋ยวเวลาก็มาครับ ค่อยๆวิ่งไป เอาให้แม่นๆ คืออีการอีการที่เราจะ ขับรถไปได้เวลาดีๆเนี่ย มันอยู่ที่ มันอยู่ที่เราเนี่ยแหละ ถ้าเรามัวแต่รีบใช่ป่ะ เอาเบรกก็ไม่ตรง เข้าไปแล้วก็ ล้นเกินตกถนนทุกๆครั้งที่พลาดอ่ะ มันเสียเวลาเยอะกว่า มันเสียเวลาเยอะกว่าที่เราใจเย็นแล้วเราค่อยๆไป ไม่เชื่อลองดูได้นะ เดี๋ยวผมลองลองขับช้าๆให้ดูไหม อะไรวะ อ๋อ อันนี้มันเป็น เมื่อกี้มันมันมันเป็นไอ้นี่ มันมันเป็น replay เดี๋ยวผมขับช้าๆให้ดูนะ แบบเรื่อยๆเปื่อยๆเลยอ่ะ มันจะไม่เสียเวลาเท่ากับเราพลาด เวลาที่เราพลาดอ่ะ มันเสียเยอะมากกว่า อยากให้ ให้เลือก ทิศทางที่ ใจเย็นๆมากกว่า มากกว่าเลือกเลือกวิธีไม่ใช่ทิศทางเออ มากกว่าเลือกวิธีที่แบบ พุ่งทะยานเข้าไป เนี่ยผมว่าเรื่อยๆอย่างเงี้ยเอาไม่ให้พลาดอ่ะ เดี๋ยวรอบนี้มันอาจจะเอาแลบนะ เนี่ยเราจะไม่รู้ เนี่ยเลยค่อยๆเบาๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอเราเริ่มแม่นเริ่มแม่นนะเราก็ค่อยๆเพิ่ม step ความเร็วเข้าไป เดี๋ยวรอบนี้ยัง ยังวัดอะไรไม่ได้นะ คือผมวิ่งไว้เนี่ยหนึ่งนาทีสามสิบจุดหนึ่ง ตอนตอน ตอนก่อนมา record ภาพเนี่ย ไว้ตอนตอนเริ่มตอนเริ่ม <laughs> ตอนรอบแรกที่วิ่งให้ดูอ่ะอ่าหนึ่งนาทีสิบ เดี๋ยวดูคราวนี้ผมจะวิ่งแบบ เอาแบบชิวๆเลยนะ safe safe ชิวๆค่อยๆไปเรื่อยๆดูดิว่า เวลามันจะต่างกันเท่าไหร่กับการที่ตอนแรกผมวิ่งแบบก็ไม่ได้เต็มที่นะเพราะว่า ยางมันไม่ ยางมันยังไม่ค่อยได้ ก็วิ่งไว้ได้หนึ่งนาทีสามสิบ ตอนนี้ผมวิ่งแบบธรรมดานะ ไม่ใช่ธรรมดาสิ วิ่งแบบ วิ่งแบบ safe safe อ่ะ <laughs> ปลอดภัยไปเรื่อยๆอ่ะ จะให้ดูว่าเวลามันต่างกันแค่ไหน นี่คือแบบไม่รีบเลยนะ วิ่งเอา safe อ่ะ เอาแบบไม่เสี่ยงเลยอ่ะ <laughs> ดูดิห่างกัน ศูนย์จุดสองห้า วิเอง อ่า ศูนย์จุดสี่ เนี่ย อ๋อ จุดสี่วิ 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 ไอ้บนจอผมมันคำนวณผิด หน้าห่างกันจุดสี่วิเองอ่ะ ดูที่มุมข้างบนน่ะ ผมขยายให้ดูไม่ได้หรอ <laughs> น่าดูดูที่เวลามุมข้างบนน่ะ best time ผมทำไว้ตอนเที่ยวแรกที่เรามาวิ่งอ่ะหนึ่งนาทีสามสิบจุดหนึ่งเก้าศูนย์ แล้วเมื่อกี้เนี้ยที่วิ่งอ่ะหนึ่งนาทีสามสิบจุดห้าศูนย์ศูนย์ ห่างกันจุดสามหนึ่งศูนย์เองอ่ะ <laughs> แล้ววิ่งแบบวิ่งแบบธรรมดาไอไอ้รอบแรกก็วิ่งแบบ แบบธรรมดาไปไปเรื่อยเหมือนกันไม่ไม่ได้แบบซัดซัดหนักๆอ่ะ แล้วรอบเมื่อกี้นี้คือวิ่งแบบเอา safe เนี่ยได้เวลาแบบ หนึ่งนาทีสามสิบจุดห้า เนี่ยผมผมอยากจะบอกว่า ไม่ไม่ต้องไปรีบหรอก แบบซัดเข้าไปแบบโอ้โห <laughs> ลึกสุดอะไรแบบกลัวกลัวจะไม่เร็วกดคันเร่งรีบมีคันเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยโค้งแบบ รถยังไม่พร้อมที่จะไปเลยก็แบบ ซัดคันเร่งแล้วนั่นน่ะ พอเราพลาดนิดนึงอ่ะ มันเสียเวลาเยอะ เลยแนะนำว่า ให้วิ่งให้วิ่งแบบใจเย็นๆ เอาให้อยู่บนถนนเลี้ยวให้ถูก เบรกให้ถูก ค่อยๆดูจังหวะรถไป ถ้ารถมัน พร้อมไปแล้วก็ค่อยไป ถ้ามันยังไม่พร้อมเราก็แบบอ่ะมันสามารถ มีคันเร่งได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอาคันเร่งสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน ไม่ใช่แบบรถยังแบบ ดุกดิกดุกดิกยังกำลังแบบห้าสิบห้าสิบอยู่เลยแต่ซัด คันเร่งเต็มที่ก็ นนอะ <laughs> ตกถนน วันนี้ก็แค่นี้ครับคลิปนี้ ลอง ลองใช้วิธี ที่ผมบอกดู ใจเย็นๆวิ่งให้อยู่บนถนนไม่ต้องไปรีบ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวโดนใครแซง ขับไปเรื่อยๆ เอาให้อยู่บนถนนรับรองเวลามาแน่ พอพอเราเริ่มขับช้าๆแบบไปเรื่อยๆเราเราจะเริ่มเห็นแล้ว ว่ามุมมุมไหนเลี้ยวยังไงมันมันจะเห็นมันจะเห็นมากขึ้นไง ถ้าเราแบบมัวแต่ซัดเข้าไปอย่างเงี้ยเราจะวิ่งแล้วก็ ตรงนั้นก็จะพลาดก็จะพลาดอยู่อย่างนั้นน่ะ จะเราจะมองไม่เห็นจุดที่วิ่งที่ถูกต้อง เราก็ควรวิ่งช้าๆค่อยๆมองไปเรื่อยๆดูอ๋อตรงนี้มันมีจุดนี้ให้สังเกตนี่ว่าอ่ะเบรกตรงนี้ดิเบรกตรงนี้ดีตรงนั้นมีจุดอันนี้ให้สังเกตว่า เอาไว้เลี้ยวแล้วแบบเป๊ะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าเราก็สังเกตค่อยๆเห็นมันจะค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราวิ่งแบบ ลุยอย่างเดียวเลยอ่ะ เราจะไปจดจ่อกับความว่า กูกูจะเร่งกูจะเร่งไปยังไงให้เร็วกูจะเร่งไปยังไงให้เร็ว แต่จะจะไม่ไม่มาคำนึงถึงว่าเฮ้ยจะต้องเบรกตรงไหนดีวะให้มันพอดีพอดีใช้เกียร์อะไรดีนะตรงนี้เลี้ยวยังไงดีนะเลี้ยวตรงจุดไหนดีนะอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะงั้นน่ะ ค่อยๆไปครับ สนามเนี้ย ใช้ความสามารถเยอะอยู่ ต้องต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรใช้ skill อ่ะใช้ skill ในการขับเยอะอยู่ครับ ไม่เหมือนพวก ไอ้พวกสนาม high speed ที่แบบ โค้งไม่เยอะมากโค้งใหญ่ๆอะไรเงี้ยสนามนี้มี chicane สามอัน <laughs> มีโค้งที่ มีโค้งที่อ่ามันพอดีกับตัวรถอ่ะถ้าจะไปให้เร็วคือมันพอดีกับตัวรถมาก ถ้าจะเลี้ยวขวานี่คือ ล้อซ้ายนี่ต้องสุดขอบสนามพอเลี้ยวขวาเข้าไปได้ชิด apex ปุ๊บล้อขวา ชิดสนิท <laughs> ตรง apex ตรง curve เหยียบ curve พอดีแล้วพอขาออกไปซ้าย ล้อก็ต้องออกไปลุยเกือบจะตกหญ้าเงี้ยมันมันจะมีช่องแบบพอดี ต้องต้องต้อง skill เยอะสนามนี้ ลองลองดูครับอย่าไปรีบอย่าไปรีบ เดี๋ยวสนามหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สัปดาห์หน้าไม่รู้สนามอะไร สนามนี้ ผมฝากเอาไว้ว่าใจเย็นๆครับเพื่อความสำเร็จ ที่รวดเร็วของเรา ไว้เจอกันสนามหน้าฮะ สวัสดีครับ